MU-X คันนี้ช่วงล่างเดิมๆ กินยางข้างในเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพบกับนี่ครับ Isuzu D-Max ตัวนี้เป็นตัวไม่ใช่ D-Max สิ ตัวนี้เป็นตัว MU-X MU-X คันนี้ช่วงล่างเดิมนะครับ เป็นตัว Phantom สีเทาแล้วก็ล้อดำครับ คันนี้ช่วงล่างเดิมเดิมหมดเลย วันนี้มาติด Z-Link อย่างเดียวเพราะลูกค้าบอกว่าอยากให้รถมันนิ่งขึ้น แต่ความนุ่มนวลโอเคแล้วอ่ะโอเค ติดรุ่นบูชยางไป ติดเสร็จแล้วเป็นยังไง เดิมจริงไหมมาเดี๋ยวมามาชมกัน
ภายนอกเดิมๆ สนิทครับ ไม่มีอะไร
ด้านหน้าครับเดิมไหมอ่ะดูเขาเดิมสปริงเดิมครับ ความสูงเดิมเอ่อแอบกินยางด้านในเหมือนเดิมด้วยฮะโอเค เดิมนะอันนี้ของเดิมจริงๆ
ช่วงล่างด้านหลังก็เดิมๆครับ มีที่ลากเรือมาอันหนึ่ง โช้คเดิมสปริงเดิม วันนี้ลูกค้ามาเติมตัว Z-Link จาก S T B Power ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาออกมาแบบนี้แหละครับ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นรุ่นบูชยางนะครับ สีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลา ก็จะดูเนียนๆกลึงๆกับตัวรถครับ ทุกอย่างช่วงล่างสีดำ Z-Link ก็สีดำเช่นกัน คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าความนุ่มความแข็งเดิมเขาโอเคแล้ว อยากแก้เรื่องอาการโดยเฉพาะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าช่วงล่างเดิม แก้แค่อาการไปเลยครับ บูชยางก็เพียงพอ เสร็จแล้วก็ลงครับสำหรับใครนะครับที่ใช้รุ่นนี้อยู่หรือรุ่นอื่น แล้วมองว่าเฮ้ยความนุ่มความแข็งเดิมของรถโอเคอยู่แล้ว อยากแก้แค่อาการครับโยนโค้งย้วย เข้าโค้งไม่ดีจ้ำคอสะพานแล้วท้ายมันดิ้นมาเลยครับ ติด Z-Link อย่างเดียวพอ อยากได้ความกระชับความแน่นมากขึ้นใส่รุ่นบูชยางครับ อยากได้ความเนียนๆนุ่มลึกใส่รุ่นบอลจอยครับ แต่ส่วนใหญ่ช่วงล่างเดิมผมจะแนะนำรุ่นบูชยางก็เพียงพอกับราคาที่จ่ายนะครับ สิ่งที่ได้คุ้มค่ามากๆครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยครับ